บ้านบางรักน้อย เป็นชุมชนชาวพุทธที่ยึดมั่น และน้อมนำหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน จากอดีตจวบจนปัจจุบัน จนกลายเป็นประเพณีและวัฒนธรรมอันสวยงาม โดยความสวยงามเหล่านี้ล้วนเกิดจากความปรองดอง สมัครสมานสามัคคี ร่วมมือร่วมใจของคนในชุมชน
บ้านบางรักน้อยหมู่ที่3นะครับตั้งอยู่ที่ตำบลบางรักน้อยอำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรีบ้านของเรามี1อนามัย15หมู่บ้านจัดสรร1เขตพระราชฐานประชากร 8,000 กว่าท่านมี 4,000 กว่าครัวเรือนซึ่งเป็นกึ่งชุมชนเมืองกึ่งเกษตรกรรม
การพัฒนาชุมชน ได้นำกระบวนการของพลังขับเคลื่อนจากพลังบวร บ้าน วัด ราชการ มาใช้เป็นแนวดำเนินงาน มุ่งเน้นให้คนในชุมชนมีข้อปฏิบัติหลัก 3 มิติ คือ น้อมนำหลักธรรมทางศาสนาไปประพฤติปฏิบัติ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในชีวิตประจำวัน และดำรงชีวิตตามวิถีวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียม ค่านิยมความเป็นไทย มีความเอื้ออาทร มีจิตอาสา เกิดขึ้นในทุกคน
วัดบ้านโรงเรียน มันต้องอยู่ร่วมกัน ต้องทำงานควบคู่กันไป บ้านมีปัญหา วัดเข้าไปช่วย โรงเรียนขาดเดือดร้อนวัดเข้าไปส่งเสริม ให้ทุนการศึกษาทุกอย่าง ชาวบ้านที่เขามาวัดเขาเดือดร้อน เขาหาที่พึ่งทางใจ เขาถึงเข้ามาวัด ถ้า เขาไม่มาวัดแล้วเขาจะไปหาใครวัดจะไปทับถมเขาไม่ได้ วัดต้องให้ความเอื้อเฟื้อ ต้องให้คำแนะนำเขาได้ว่าช่วยเหลือเขาไป คนเขาเป็นทุกข์เขาถึงมาวัด คนเขาเป็นสุขเขาก็เข้าวัดเอาหลักธรรมเนี่ยชี้แนะไป ก็ อะไรที่มัน ทำได้อะไรที่มันช่วยได้ โดยที่ไม่เหลือบากกว่าแรง ช่วยเขาไป
ในปีพุทธศักราช 2565 ได้รับเกียรติบัตรการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ ระดับคุณธรรม ในปีพุทธศักราช 2566 ได้รับเกียรติบัตรตำบลที่ได้ขับเคลื่อนอำเภอคุณธรรมต้นแบบ และในปีพุทธศักราช 2567 ได้รับเกียรติบัตรหมู่บ้านรักษาศีล 5 ต้นแบบ เป็นต้น
ครับในพื้นที่หมู่ที่3นะฮะในเรื่องคดีทะเลาะวิวาทกัน ในห่วง3ปีนะครับของคดีของหมู่ที่3เราไม่เกิน4คดีนะครับซึ่งมาเปรียบเทียบกับประชากรแล้วของเรามีประชากร 8,000 กว่าคนนะฮะมี30กว่าโครงการของหมู่บ้านรวมชุมชนอีก1ชุมชนซึ่งมีครัวเรือน 4,000 กว่าครัวเรือนถือว่า บ้านบางรักน้อยหมู่ที่3เรามีคดีในการทะเลาะวิวาทเบาบางที่สุดนะครับ
ปี 67 นะคะ มีผู้ป่วยติดเตียง 36 รายค่ะ และการดูแลผู้ป่วยติดเตียงนะคะ เราก็มีการเยี่ยม มีอสมค่ะ มีอสมเยี่ยมดูแลประมาณ 3 วัน หรือ 5 วัน อาทิตย์หนึ่งประมาณ 3 ครั้งนะคะ จะไปเยี่ยมอสมไปเยี่ยมแล้วก็วัดความดัน ถ้าความดันสูงเกินปกตินะคะ ก็จะแจ้งเจ้าหน้าที่อนามัย ถ้าเจ้าหน้าที่อนามัยก็มีเวลาก็จะเข้าไปดูให้ค่ะ แล้วก็อสมก็จะไปเยี่ยมแบบว่าให้แบบสอนคนเฝ้าไข้นะคะ ว่าต้องดูแลอย่างนี้นะ จะได้ไม่ติด จะได้ไม่เป็นแผลกดทับ แล้วก็อสมมีเวลาอสมก็จะไปช่วยดูแล เช็ดตัวบ้าง กรณีที่แบบว่าไม่มีคนดูแลนะคะ แต่ก็ รับรองเลยนะคะว่าหมู่ 3 อสมดูแลเต็มที่ค่ะ ในกรณีเด็กตั้งครรภ์ก่อนวัยเรียนไม่มีค่ะ แล้วก็อสมเราก็เดินทั่วชุมชนนะคะ ไปบอกตามบ้าน ไปพูดคุยกันเปรียบเสมือนทุกคนเป็นลูกหลานเรา
กิจกรรมส่งเสริมการรักษาศีล 5 ของหมู่บ้านตามหลักเบญจศีลเบญจธรรม กิจกรรมรักษาศีลข้อที่ 1 กิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหาอาชญากรรมในชุมชน เช่น โครงการตั้งคณะกรรมการรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน และกลุ่มอปพร.
กิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาหมู่บ้านเป็นพื้นที่ปลอดภัย เช่น โครงการจุดตรวจป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนน กิจกรรมการรักษาศีลข้อที่ 2 กิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหาการโจรกรรมทรัพย์สิน เช่น โครงการส่งเสริมการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมส่งเสริมการเพิ่มงานสัมมาชีพในชุมชน เช่น โครงการกองทุนสวัสดิการชุมชน ตำบลบางรักน้อย กิจกรรมรักษาศีลข้อที่ 3 กิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหาความรุนแรงในครอบครัว เช่น โครงการโรงเรียนผู้สูงอายุตำบลบางรักน้อย เพื่อผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยมีครอบครัว สถานบริการสาธารณสุข วัด ชมรม และชุมชนเป็นฐานในการพัฒนาคุณภาพชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการยกระดับครอบครัวรักษาศีล 5 เช่น กิจกรรมความกตัญญูกตเวที โดยในงานบุญประเพณีวันสงกรานต์ เปิดโอกาสให้ประชาชนในหมู่บ้านบางรักน้อย ได้ร่วมบุญตามประเพณี อาทิ การทำบุญตักบาตรบังสุกุลอัฐิ สรงน้ำพระ รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ อันเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที กิจกรรมรักษาศีลข้อที่ 4 กิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหาความขัดแย้งและการทะเลาะวิวาทในชุมชน เช่น การจัดตั้งศูนย์ดำรงธรรมหมู่บ้าน กิจกรรมส่งเสริมการเพิ่มศักยภาพการรู้เท่าทันสื่อออนไลน์ กิจกรรมรักษาศีลข้อที่ 5 กิจกรรมส่งเสริมการลดปัญหายาเสพติดในชุมชน ได้จัดให้มีกิจกรรมการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมส่งเสริมการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเยาวชนในชุมชน ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมทุนการศึกษาให้กับเยาวชนต่อเนื่อง กิจกรรมเพิ่มมาตรการป้องกันอบายมุขในชุมชน เช่น โครงการพัฒนาทำความสะอาดวัดและชุมชน มีการรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษา งานบุญปลอดเหล้าปลอดอบายมุข ส่งเสริมการมีสติในการครองตนของวัดและชุมชน
หลักธรรมเนี่ยมันมีกันทุกคน แล้วมีหลักแล้วต้องเอาไปใช้ให้ได้ ต้องไม่ให้เบียดเบียนเราไม่ให้เบียดเบียนคนอื่น ต้องไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ทำใจของเราให้มันสุขให้มันสงบอะไรที่มันวางได้ก็วางมั่งศีลน่ะมันเป็นข้อปฏิบัติ เป็นข้อ ละที่เราจะไม่ล่วงละเมิด เราพาประชาชนทำได้ อาชญากรรมมันก็ไม่เกิดคิดดีทำดีพูดดีมันดีตลอด มันถึงจะ อยู่ในโลกนี้ได้ เพราะโลกทุกวันเนี่ย มันเป็นโลกที่แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นซึ่งกันและกัน โลกปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราไม่รู้จักละรู้จักวาง ไม่รู้จักศีลไม่รู้จักธรรม ไม่รู้จักการให้ ปัญหามันเกิด
หมู่บ้านบางรักน้อย ร่วมกับวัดบางรักน้อย และโรงเรียนวัดบางรักน้อย ร่วมกันส่งเสริมการปฏิบัติธรรม แก่อุบาสกอุบาสิกาและเยาวชน ส่งเสริมการปฏิบัติธรรมในหมู่บ้าน ในโรงเรียนตามหลักไตรสิกขา ทุกวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา วันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆ และจัดกิจกรรมปฏิบัติธรรม ตามวาระโอกาสพิเศษต่างๆ ตลอดทั้งปี ณ วัดบางรักน้อย กิจกรรมต่างๆ ที่ได้กล่าวมานั้นเพื่อพัฒนาศักยภาพของคนในชุมชน วิถีชีวิตความเป็นอยู่ ให้มีความรักสามัคคี ความสุขอันยั่งยืน เกิดความปองดองสมานฉันท์ระหว่างคนในชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน ให้ยั่งยืนและสถาพรสืบไป